เฮ้ย
ว่าไงครับ
มองเหี้ยอะไร
มึงอะเป็น
<laughs> กูเล่นค่ะ
เหี้ยอะไร ไอ้สัส
ต่อหน้าสามแอคเหรอวะ
กูไม่ได้แอคกับมึงอะแอคเหี้ยอะไรอยู่เฉยๆมึงมาด่ากูเนี่ยมึงเพื่ออะไรมึงเป็นอะไร
มึงเป็น มึงเป็นเหี้ยอะไร
มึงอะไรเป็นมึงเป็นอะไรปะ
กูเป็นโรคอ่ะ
ไอ้เหี้ยปัญญาอ่อน
มึงสี่ยาว เหี้ยโง่
กูไม่รู้จัก
กูก็ไม่รู้จักมึงไอ้เหี้ย มึงเลิกแอคต่อหน้าสาวแล้วสาวไม่ชอบเลยไอ้ควาย
มึงร้อนเหี้ยอะไรเนี่ย
ใคร
แล้วมึงเป็นเหี้ยอะไร
ใครกันแน่วะที่ร้อนอะไอ้สัส กูว่ามึงร้อนมากกว่านะเว้ย โทรหาพวกแต่มีเหี้ยอะไรเก่งไม่ใช่เหรอไอ้สัส น้องสาวไม่เกี่ยวขอเดี่ยวกับไอ้เหี้ยแว่น
ทาคิทากิทาคิทา
ทากิกา
หรือพวกมึงจะเอาด้วยอะ
กา
เออ <laughs> ได้ตีเต็มเลยบางทีเนี่ย ไอ้หน้าจืดมึงเลิกแอคกันละ
พี่มึงเป็นเหี้ยอะไรกับกูมากปะเนี่ย อะ
มึงจะขำทำไมวะ
เอ้า ทำไมอะตัวผมนะ
มึงตลกอะไรอะ
พี่เสือกอะไรอะ
กูคุยกับมึงอะ
อ่ะมึงคุยกับใครล่ะ
เงียบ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 
เมียบอกเมียบอกให้เงียบแล้ว
อย่าพูดนะ
โอ้โหย
มึงฟังเมียมั่งเถอะ
เงียบดี เดี๋ยว report เลย
เออ แล้วเสือกเหี้ยอะไรกับเมียกูอะ
โอ้โห นี่มึงก็หาเมียดีหน่อยก็ได้
เอ้ามึงเสือกเหี้ยอะไร
มึงไม่หาเมียดีวะ
เรื่องของกู ทำไมอะ
ฮะ
ทำไมอะ
เมียมึงเยอะแยะไม่หาเมียดีอะ
มึงลนอะไรอะ
กูลนแล้ววะ
มึงร้อนอะไรครับมึงเป็นอะไรครับ
อ่าตกลงจะลนหรือร้อนอะมึงเลือกเอาสักอย่างอะ
มึงเป็นอะไรอะมึงเป็นอะไรอะ
ตกลงใครลนอะมึง
ไม่มึงเป็นไรกูถามมึงเป็นไร
แล้วมึงเป็นไรอะ
report หานายกละ
กูถามมึงเป็นไร
อ้าว report หานายกเฉย เออไอ้แก๊งแค่นั้นมันจะเอากูอ้าวอืมแล้วกู reflex อะ แล้วกู reflex อะ แต่จะเตียนเต็มแล้ววะ เรื่องแค่นี้แม่ง report หานายก ไอ้เหี้ยแม่งคง
กู้อยากดูย้อนหลังมีที่ให้ดูที่ให้ดูเปล่า
จัดกู้อยากดูย้อนหลังมีที่เปล่า
ตอนหนึ่งก็ ยางแตก ไม่ค่อยๆคุยก็ได้นะเว้ย พี่ชายพี่ชายฟังฟังผมก่อนฟังผมก่อน
อะไรฮะ ว่าไงฮะ
ผมมีเรื่องกับไอ้เหี้ยนั่นเหอะ
ที่ไหนแล้วเมื่อกี้คุณมาด่าผมอะ
ผมไม่ด่าพี่ผมด่ามัน
แล้วบอกว่ามันคุณมาบอกผมว่า คุณมาบอกผมว่าแบบคุณจะเอาด้วยปะอย่างเงี้ย
เอางี้เอางี้ เอาเอางี้ใจ
คุณจะเอาด้วยปะค
ใจเย็นๆก่อนเราคุยกันก่อนโอเคไหม
ุณถามผมอะ
เยี่ยบอดเยี่ยบอด
ถ้าคุณไปคุยตรงนู้น
ไอ้เชี่ยยางแตกไอ้สัตว์ ตามกูก็ยากหน่อยอ่ะมึงตามกูเหมือนเหมือนมึงตามโอ๊ย เหมือนมึงตามสิ่งนักบิดอ่ะ เพราะกูชื่อจอร์จ คมโซมโอ๊ย เชียร์เป็นไง เป็นไงเชียร์เป็นไง เฮ้ยจุ๊บ โอ๊ย เอ้ยมึงอย่าโกงมึงอย่าโกงผู้เล่นได้ละไอ้เหี้ยเขาห้ามใช้เป้า เขาห้ามใช้เป้าไอ้เหี้ยอุ้ยมันยิงยางแตกหมดเลยอะทุกคน เออ กูไปจากตรงนี้เถอะ
บิดทำคู่เหวยไรวะ ไอ JodzT
เฮ้ยขอโทษ
เมื่อวานไปหาสาวอีกไอสัต
แม่ง ไม่ได้ไปหาสาวไอ้เหี้ยยางแตกหมดเลยวะขอแอบหน่อยแล้วกัน เฮ้ยมึงรู้ได้ไงอ่ะ <laughs> แกล้งมันแกล้งมันแม่งเห็นนี่ ขอโทษขอโทษเอางี้เอางี้อันนี้คุยคุยกันก่อนขอโทษขอโทษ
ทำไม
ขอโทษ
กูไม่ได้ต้องการขอโทษกูเพิ่งไปขอโทษเขาอ่ะ
ขอโทษขอโทษ งั้นผมขอโทษพี่เดี๋ยวผมให้ตังค์
มึงไปขอโทษเขา
โอเคไหมขอโทษก่อน
มึงลงมา
ขอโทษอย่าทำผมเลยผมผมเด็กใหม่ พี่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 อย่าเพิ่งยิงผมดิแป๊บนึงเรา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 คุยกันแบบไม่ต้องยิงก่อนได้ไหม
มึงขึ้นมามึงขึ้นรถคันนี้มา
ได้ได้ได้อะเดี๋ยวผมลงรถโอเคเดี๋ยวผมลงรถแล้วขึ้นรถพี่โอเคไหม
มึงลงมา มึงขึ้นมา
โอเคไป เลิกตามกูแล้วไอ้สัตว์ ตามกูก็ตามกูไม่ได้หรอกเพราะกูแม่ง ชื่อว่าจอร์จสวีเดน เฮียแม่งตามกูมา ขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตปีนเขา ไอ้เหี้ยแม่งตามกูมาได้ไงวะไอ้สัตว์ เป็นกูออกหนีละ นั่นอันนั้นไม่เป็นมึงไงแต่นี่มันเป็นกู พอเถอะวะ กูไม่ชอบความเร้าใจไป อืม ขอโทษขอโทษขอโทษดีกัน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  อ่าไม่ดีหรอกไปต่อ เราไปเที่ยวเขาดีกว่าน้องๆ ว่าจะชนดิเจ็บนะเว้ยไอ้เต้า โอ้ย ยุทธศาสตร์ยิ่งใหญ่ความตั้งใจเดียวเมื่อที่เราจะเคี้ยว ถ้าเป็นว่าฉันรักรักใครไม่เป็นอยู่แบบนี้ฉันเองก็เซ็งโอ้ที่รักช่วยใจเย็นๆโอ้ย ที่รักช่วยใจเย็นๆก่อน แล้วกูจะลงทำไมล่ะเอออย่าดื้อเดจอร์ด แป๊บนะ ซื้อกล่องซ่อมแป๊บ พี่ครับ ใช่พี่น้อยไหมครับเนี่ย โหลครับ ฮัลโหลพี่น้อย ใช่ใช่พี่น้อยไหมครับ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ
อ้าวแล้วชื่ออะไรครับเนี่ยแป๊บนึงแป๊บนึง
ฮะ
เราชื่ออะไรครับ
ชื่อปอนชื่อปอน
อ้าวไอสัตว์ปอน
เอ้าคุยอะไรอ่ะ
ต่อยกูว่าไอ้เหี้ยปอน มาเดปอน ไอปอนเอากูว่าปอน พี่ครับรู้จักเพลงนี้ไหมครับโอ้นานานาพี่เคยฟังปะ เคยฟังปะ โอ้นานานาพี่พี่เคยเคยฟังไหมครับแม่
ไม่ครบใช่ไหม
แม่กูซันแบ็กซะทำเมินนะเดี๋ยวซันแบ็กซะเดี๋ยวซันแบ็กไอหางหลุดเลย <laughs> ซันแบ็กไอ้จอยอ่ะ หนูนั่งรอผัวกันอยู่ทำไมพี่ชายเลยครับ
อ๋อพี่โอ้ยจอร์จี้ปะเนี่ยพี่
มึงใครเนี่ย พี่ครับสวัสดีครับ <laughs> จำเสียงกูได้แล้ววะ ไอ้พวกเฮียนี่แม่ง บังอาจชนออติมัสพามอย่างข้าได้ไง น้องน้อง น้องน้องน้อง ทำแอคเดี๋ยวกูเตะ
ตามมึงแล้วล่ะ
กูว่าคันนี้แหละ กูว่าคันนี้แหละ กูว่าไอ้เคียนี่แหละ กูว่าไอ้เคียนี่แหละของจริง กูว่าไอ้เคียนี่แหละของจริง ไอ้เคียนี่แหละของจริงไอ้เคียนี่แหละ ไอ้เคียรุ่นใหญ่ซัดกันแว่เอาผาดปะทะ ปะทะรถเคียอะไรก็ไม่รู้ครับรถกบ ไอ้เคียนี่แหละของจริงไอ้เคียนี่แหละของจริง ซาวไม่ต้องเดี๋ยวกูร้องเองตึงตังตึงตึงตังตึงตึงตังตึงตึงตึงตังตึงตึงตังตึงตึงตังตึงเชโบเชโบเทโบเชโบซิมบากาบาโบเอชิดิบากาโบเบเชงตึงตึงตึงตังตึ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 งตังตึงตึงตึงตังตึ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 ง อันไหน เฮีย ใครเขาเล่นอิโมจิเฮียอะไรบนรถกูไอ้สัส กูจะรั่วไอ้เฮีย ตึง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  เว้ยตึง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  อืมเดี๋ยวกูหลอก เดี๋ยวกูหลอกนะเดี๋ยวกูหลอก หลอกซ้ำหลอกซ้อนอ่ะ เหมือนคนเก่ามึงเลยที่โดนหลอกอ่ะปั๊บนี่เดี๋ยวกูหลอกเดี๋ยวกูหลอก หลอกไงให้เจ็บหลอกไงให้จก ปั๊บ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 นี่ครับ นี่คือ การหลบหนี สไตล์ลอดช่อง แม่งงงครับ ไม่หาผมไม่เจอครับ โอ้ยเฮียชิบหายแล้วครับ ทำใจดีไว้นะ
หนูรู้สึกเหมือนใกล้จะตายแล้วอะ
ใกล้ตายเหรอ
อีกครั้งอย่างเงี้ย
อีกครั้งเดียว
เลือด เลือดเหลือ
เลขอะไร
ไอ้
สี่สิบ
เลขอะไรแต่
เริ่มติ๊กต็อก
จะให้เกาะเลขอะไร
มันใช้รถได้ป่ะ
ใช้ได้
ใช้รถได้จ้ะ
หนึ่งเก้าหนึ่งสอง
I love TikTok รถแรงจัดจริงไอ้เหี้ยแรงจริง
ตอนนี้มีเกาะนะเว้ยแต่เกาะแม่งมีอยู่ห้าสิบ แล้วก็ยาอีกเจ็ดสิบแม่งใช้ไม่ได้
เชียร์แม่ง อุ้ย อุ้ย เชิงไม่ค่อยดีละ อืม อืมเอ้ย อ้าว อ้าว บัฟหน่อยเหรอ เจ้ากูบัฟจริงเหรอวะ รถรถเราต้องเป็นต่ออยู่เลยตอนเนี้ยโอ้ยเฮียเป็น <laughs> อ๋อ เฮียชีวิตแม่งโดนถาโถม ตอนนึงขออนุญาตหนีรถสักสาวนึงก่อน จะลงซ่อมรถ เหตุเนี่ยรอดละ